เปลี่ยนหน้าเพจที่ หนึ่ง ไปหน้าเพจที่ สอง ที่ เอฟ สี่ จะเจอกับทิวที่ เอฟ หนึ่ง กด เอฟ หนึ่ง เข้าไป สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมานำการเปิดตัว tilt sensor นะคะ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยกล้องที่เราเลือกมาสาธิตในวันนี้ค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียวค่ะ ระบบ tilt sensor คือเซ็นเซอร์ที่จะช่วยตรวจจับความเอียงของกล้อง อธิบายง่ายๆ เมื่อทำการตั้งกล้องบนขาตั้งกล้อง ตั้งขาไม่ตรง กล้องอาจเอียงเพียงเล็กน้อย เซ็นเซอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ตรวจจับว่ากล้องเอียงกี่องศาทั้งแกน x และแกน y แก้ไขค่ามุมและระยะให้ตรงอัตโนมัติได้ แม้กล้องจะทำการตั้งเอียง แต่ถ้าเกิดผู้ใช้ทำการตั้งกล้องเอียงจนเกินไป ค่าเอียงเกิน เช่น สาม ลิปดาหรือ หก ลิปดา ระบบเซ็นเซอร์จะแจ้งค่า Error บนหน้าจอว่าเกินขอบเขตของค่าชดเชยทำให้ต้องทำการตั้งกล้องใหม่นั่นเองค่ะ ระบบและก่อนการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ให้ทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันค่า Error หรือค่าผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นค่ะ วิธีการเปิดตัว tilt sensor มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจที่ หนึ่ง ไปหน้าเพจที่ สอง ที่ เอฟ สี่ จะเจอกับทิวที่ เอฟ หนึ่ง กด เอฟ หนึ่ง เข้าไปค่ะ จากนั้นให้เราทำการเปิด on นะคะที่ เอฟ หนึ่ง และให้เรานะคะทำการกด อี เอส ซี เพื่อทำการออกทำการ recheck อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะทำการเปิดตัว tilt sensor เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปิดตัว tilt sensor นะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค เอส สองศูนย์สอง มือสองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองหรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลองสองปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ